เคยได้ยินเรื่องความฝันใหญ่ของไทยที่จะเป็นศูนย์กลางทางทะเลของเอเชียไหมครับ โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมล่ะ แต่ เอ๊ะ แล้วเบื้องหลังความฝันสุดอลังการนี้เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ ใครกันนะที่เป็นเหมือนฟันเฟืองเล็กๆ แต่สำคัญมากๆ ที่จะขับเคลื่อนทุกอย่าง วันนี้แหละครับ เราจะไปเจาะลึกกันถึงที่ภูเก็ตเลย กับหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงเรือ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด หลักสูตรนี้แหละที่อาจจะเป็นคำตอบของอนาคตอุตสาหกรรมทางทะเลของไทยทั้งระบบเลยก็ได้ นี่แหละครับ ภาพใหญ่ของเรื่องทั้งหมดเลย Marina Hub of Asia ประเทศไทยเราไม่ได้มองแค่ว่าจะเป็นแค่ที่เที่ยวสวยๆอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เราตั้งเป้าไปไกลถึงขั้นเป็นอืมเหมือนเป็นศูนย์กลาง เป็นหัวใจของธุรกิจเรือยอชต์เรือสำราญของทั้งเอเชียเลยทีเดียว คิดดูสิครับว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน โอเค ความฝันยิ่งใหญ่มากครับ แต่มันก็มีคำถามตัวโตๆตามมาเลยนะ ว่าพอมีเรือยอชต์เรือหรูๆมาจอดเต็มไปหมดแล้วเนี่ย แล้วใครล่ะครับที่จะมาดูแล มาซ่อมบำรุงเรือพวกนี้ นี่คือโจทย์ใหญ่เลยนะ เป็นความท้าทายที่สำคัญมากจริง ๆ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดกัน ตั้งแต่ความฝันสู่การเป็นศูนย์กลางมารีนาของไทย แล้วไปดูช่องว่างทางทักษะที่มันเกิดขึ้น จากนั้นเราจะไปเจาะลึกเรื่องการฝึกคนรุ่นใหม่ ดูว่ามีพันธมิตรที่ไหนมาช่วยบ้าง และสุดท้ายจบออกมาแล้วจะได้ใบรับรองอะไร มีเส้นทางอาชีพแบบไหนรออยู่ ไปดูกันทีละข้อเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนเลย ความฝันสู่การเป็นศูนย์กลางมารีนาของไทย เรื่องของความมุ่งมั่นระดับชาติกันเลยทีเดียว ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพื่อเป็นศูนย์กลางธุรกิจเรือยอชต์และเรือสำราญในเอเชีย มันไม่ใช่แค่คำโปรยสวยๆนะ แต่มันคือคำประกาศเลย คือเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆจากภาครัฐเลยว่า เราจะไปทางนี้ เราจะทำให้ได้ และนี่แหละครับคือจุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ พอมีความฝันที่ใหญ่โตแน่นอนครับ มันก็ต้องมีความท้าทายตามมาเป็นเงาตามตัว ซึ่งก็คือเรื่องของช่องว่างด้านทักษะนี่แหละครับ กองเรือปะทะกำลังคน มันเป็นยังไงไปดูกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ลำ โอ้โห นี่คือจำนวนเรือยอชต์แล้วก็เรือต่างๆ ในภูมิภาคที่ต้องการการดูแลซ่อมบำรุงนะครับ ตัวเลขนี้มันไม่ได้มาเล่น ๆ นะ มันบอกเราชัดเลยว่า ตลาดตอนนี้เนี่ยต้องการช่างฝีมืออีกเยอะมาก เยอะแบบมหาศาลเลยล่ะครับ นี่แหละครับคือภาพสรุปของปัญหาทั้งหมดเลย กองเรือเนี่ยโตขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ แต่ช่างเทคนิคฝีมือดีๆ ที่จะมาดูแลกลับขาดแคลนอย่างหนักเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเรามีซุปเปอร์คาร์จอดเต็มบ้านเลยครับ แต่ไม่มีช่างเก่งๆ มาซ่อมสักคน สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นเลย และจากปัญหานั้นก็มาถึงทางออกครับ เราจะไปดูกันที่การฝึกคนรุ่นใหม่ เจาะลึกกันที่นี่เลย วิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต ที่ลุกขึ้นมาเป็นเหมือนฮีโร่ สร้างหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงเรือขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย ภารกิจของเขาเนี่ยชัดเจนมากครับ คือไม่ได้สอนไปเรื่อยๆนะ แต่เป็นหลักสูตรที่โฟกัสแบบเฉพาะทางเลย คือตั้งใจปั้น ปั้นช่างฝีมือกับช่างเทคนิคคุณภาพสูง เพื่อส่งตรงเข้าอุตสาหกรรมทางทะเลโดยเฉพาะเลย แล้วที่นี่เขาไม่ได้สอนกันแค่ในห้องเรียนทฤษฎีนะครับ ดูสิครับ มีทั้งห้องแลบเครื่องยนต์ outboard ห้องแลบ inboard มีห้องแลบอิเล็กทรอนิกส์ CAN bus อีก แถมยังมีโรงฝึกงานตัวเรือไฟเบอร์กลาสกับงานสีโดยเฉพาะ พร้อมห้องเรียนทฤษฎีกับห้องคอม โอ้โห เรียกว่ามาที่เดียวคือครบเครื่องเรื่องเรือเลย ลองดูบรรยากาศข้างในสิครับ นี่คือห้องแลบ outboard ของจริงเลยนะ มีโต๊ะซ่อมเครื่องยนต์ มีเครื่องยนต์จริง ๆ ให้ฝึก ตู้เครื่องมือก็เป็นแบบเฉพาะทาง แล้วก็มีอุปกรณ์วินิจฉัยให้ลงมือทำกันสดๆเลย นี่แหละครับ การเรียนรู้แบบนี้แหละ ที่มันจะสร้างช่างฝีมือจริง ๆ ขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่นักทฤษฎี แน่นอนว่านักศึกษาจะเก่งได้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องสุดยอดด้วยใช่ไหมครับ และที่นี่คณาจารย์เขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะ มีทั้งคนที่จบด้านวิศวกรรมอุตสาหการ สถาปัตยกรรมเรือ วิศวกรรมเครื่องกล คือเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในสายงานนี้โดยตรง ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าความรู้ที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป๊ะแล้วก็อัปเดตสุดๆ แน่นอน เอาล่ะ เรียนเก่งแล้ว มีอาจารย์ดีแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วจบไปจะไปทำอะไรที่ไหนล่ะ นี่แหละครับ คืออีกหนึ่งจุดแข็งของที่นี่ เรื่องของพันธมิตรเพื่อความสำเร็จ ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทชั้นนำในวงการเลย คือหลักสูตรของเขาเนี่ยไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆ ในวิทยาลัยนะครับ แต่เกิดจากการไปจับมือไปร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับบริษัทชั้นนำในวงการเลย การทำแบบนี้มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าสิ่งที่สอนในห้องเรียน คือสิ่งที่บริษัทข้างนอกเขาต้องการจริง ๆ เรียนจบไปปุ๊บ คือพร้อมทำงานได้ปั๊บ แทบจะการันตีได้เลยว่ามีงานทำแน่นอน แล้วดูรายชื่อพันธมิตรของเขาสิครับ มีแต่บริษัทใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น วาย เอส อี Marine Engineering Asia Catamarans แม้กระทั่งไทยยามาฮ่ามอเตอร์ก็มา แล้วก็ยังมีวัชระมารีน ซี เอ็น ซี Marine Charter Marine โอ้โห การมี partner ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันก็หมายถึงโอกาสในการฝึกงานที่ดี และแน่นอน งานดีๆ ที่รออยู่หลังเรียนจบ ยังไม่หมดนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือ วิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเขาได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ให้เป็นองค์กรรับรองสมรรถนะด้วย แปลง่ายๆก็คือที่นี่มีสิทธิ์ในการประเมิน และออกใบคุณวุฒิวิชาชีพ ช่างซ่อมบำรุงเรือได้เองเลย ซึ่งมันการันตีได้เลยว่าใบรับรองที่จบจากที่นี่มีมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับทั่วประเทศแน่นอนครับ ทีนี้มาดูกันชัดๆเลยว่า เรียนจบจากที่นี่แล้ว บัณฑิตจะได้อาวุธอะไรติดตัวไปสู้ในสนามการทำงานจริงบ้าง ไปดูเรื่องใบรับรองและเส้นทางอาชีพกันครับ เขามีระดับการรับรองความสามารถที่ชัดเจนมากนะครับ ถ้าจบ ปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ จะเทียบเท่ากับความสามารถระดับ สาม แต่ถ้าเรียนต่อจนจบ ปวส หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ก็จะอัปเกรดไปเป็นระดับ สี่ เลย ซึ่งแน่นอนว่าระดับที่สูงขึ้นก็หมายถึงโอกาสในหน้าที่การงานและรายได้ที่ดีขึ้นตามไปด้วยครับ นอกจากวุฒิหลักแล้วเนี่ยยังไม่จบนะครับ นักศึกษาจะได้ใบรับรองที่จำเป็นมากๆสำหรับการทำงานในทะเลอีกเพียบเลย ไล่ไปตั้งแต่การป้องกันและดับไฟ เทคนิคการเอาตัวรอดในทะเล การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ความปลอดภัยและความรับผิดชอบต่อสังคม ไปจนถึงการฝึกอบรมความตระหนักด้านความปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเหมือนใบเบิกทางที่จำเป็นสุดๆ และทำให้บัณฑิตจากที่นี่เป็นที่ต้องการตัวของตลาดอย่างมากเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นี่คือจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งความนิยมของหลักสูตร และความเชื่อมั่นของคนรุ่นใหม่ ที่มีต่ออนาคตของอาชีพนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย และอีกเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆก็คือ ทางวิทยาลัยเขาไม่ได้แบบจบแล้วจบกันนะครับ แต่ยังมีการติดตามผลของคนที่เรียนจบไปแล้วด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนได้งานทำและที่สำคัญคือนำข้อมูลที่ได้กลับมาปรับปรุงหลักสูตรให้ดีขึ้นอยู่เสมอ มันเหมือนเป็นวงจรของการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ จากทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ ก็อาจจะพูดได้ว่า หลักสูตรช่างซ่อมบำรุงเรือที่นี่ มันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างช่างฝีมือธรรมดาธรรมดาหนึ่งคน แต่มันคือการสร้างเครื่องยนต์ตัวสำคัญ ที่จะมาขับเคลื่อนความฝันอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยให้เป็นจริงขึ้นมา ก็น่าคิดนะครับว่านี่จะเป็นเครื่องยนต์ที่พาอนาคตทางทะเลของไทย ไปถึงฝั่งฝันได้จริง ๆ หรือไม่